แม่ตัวใส่แล้วกำมุน
เลย ไปจูก็สิคักแฮงเลย
แปะแล้วสื่อใหม่
กันซื้อแต่กำมุนด้วยกัน
จูจูพี่น้อง
แปะบ่ฮะ
กันบ่เห็นหงอ่ะเพิ่นว่าอยากเบิ่งนะ
กำมุนแล้วถึง
กันบ่เห็นหงหรือกึ่งพนังเอ้ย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 
กำมุนใส่ลูก ใส่ดูน่ะ
สบายดีแน่
ใส่ลงน่ะ
สบายดีแน่สิแม่
มือเพื่อนเราเพื่อนว่า
สิแม่เรียกมากองแน่
รู้สึกได้
<laughs>
เอากระซ้ำ
แลแลแล
เดี๋ยวมาเนาะหักลี่เนาะ
โตขูด
ยาระบบไปเปลี่ยน
สีมันค้างเนาะเหนือมันน่ะแน่นๆนะ พี่น้องก็เคยเห็น สดๆเลย
โอ้
บี
จะใส่ลูกคุ้มเหรอ
ทางนั้นก็ผักเอ็นมัน
แปดตอนหรือเปล่า
ทางนี้ก็
แปดตอนหรือ
เลสีทางนี้ก็ปาดโค้ง
เบานั่นดีกว่าเบานั่นดีกว่า
ขั้นตอนแล ขั้นตอนซอย แล้วก็ตบแล้วก็เฮ็ดเป็นโผดแบบนี้พี่น้องแปดโผด
ว่าไงพี่พี่
หัวตัวนึงเฮ็ดแปดโผดโผดละพันแปดพัน
บ่จอยหรอก
เออ
บ่จอย
การสิทากินอันตัวแดงๆนั่นเลือด แล้วก็ไปขัวมัน
ขาวปุ๊กนะ
ตอนแรก
ค่ะกันเลย
เด้อบอก
แล้วก็ไปขัวได้ไปกินได้ดิบนะญาติ
พันพันละสามบาท
สีตัวนี้นะสีมันสีค้าล้างมันนะ
เบิดอยู่คนนี่เบิดหมดเลย
บ่เบิดแล้วอ่ะ
คนนั้นนี่นะ
กินกระดอกแท้
เบิดบ่
น้ำพี่น้อง
เบิดก่อนเนาะ
ลองมึงดู
เบิดบ่เบิดผู้ละตอนยัง
ลองมันบ่เบิด
เป็นตอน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 
อะไรไปป๊อกป๊อกไปเห็น
ป้าเบียร์ถ่ายกินคนเดียวกินอยู่บ่อยนะ
เดี๋ยว
ร้ายผ่านเติบเลยเนาะขายเป็นโลเป็นโลสีนัก
ตั้งพี่เขาก็อยากอยู่ได้ตับ
ๆตับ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 สดๆอ้าว
บ่อยากทั้งนั้น
แฉะเลย
พี่ว่าหยานกล่อง เอาเบียร์ จุให้เบิ่งด้วย
หัวท่านหยามท่านเบิดจ้ะ
เดี๋ยวต้องตำหน่อยพี่ มันต้องสิฮอ
ไอ้กินให้เบิ่งเบิดมือก็ได้กัน
โอ้ย
เอาเลย
เป็นนายแฮะนี่
บอกกูเฮ็ดแต่เบียร์
อยาก กินได้ไหม แซ่บอยู่ ยำกุดกุด
คนบ่สู้
ขี้เพียแล้วก็ปั่นอาหนามัน อู้กว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่เลยแล้วก็ต้องอีก
ขั้นตอนวิธีเอาเปียมัน
เออขั้นตอนวิธีเอาเพีย
อย่างนั้นบ่เคยล้างน่ะ
มันกินเผืองเลยพี่น้องมันลงในท้องเนาะ เป็นขี้แบบ อธิบายบ่เป็น แล้วปั่นแล้วก็ตองเอาอีกแล้วก็แยกตอง อืม
จับซอยมันจับซอยมันเด้อเฮ็ดเรื่อง เดี๋ยวจับเรือนั่นเนี่ย แต่สงแต่สงมันเนาะ
อืม น่ะ
จากสูงมันทอนเด้อโป่งนะ
อันนี้ก็เรียกตับหอยอหอยอ
อ๋อ
ยอปุ๊บ ให้ได้มาเอายอไปห่อ ห่อตับนี่ ค่ะก็เลย
นั่นแหละ
ใส่แหละข้างหน้ามันน่ะมีบ่ เขาจะเอ่ยข้างหน้า
ข้างในพุ่นเดี๋ยวข้างในข้างในอยู่พุ่น
อือหือ ข้างหน้ามัน ก็เคยเห็นแต่ซื้อมาซื้อข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามาปีงกิน บ่ฮู้ว่ามันอยู่ไสของโตงัว
นั่นจะกินตำอีกบ่ได้
ปากเลือดพี่น้องแปดธง อ้าวมันกราบ แต่มันก็ละคืนเนาะ เอากาทาย จ้ะ แล้วก็ตบผูดแปดผูด
ไม่ต้องจะหาหรอก
แปดพูด
แปดผูด
หกถุง
แปดคนแปดพันบาท
งานสร้างไงงานสร้างไง
ยอยอยอพี่น้อง ยอยอ
อู้มันบ่ได้มันบ่ได้
เจอเลย
มันบ่ได้ข่าวเลย
เอาไปแม่ทางนี้ทางพี่มันก็แห้งเลย ฝากคอนเด้
มีแบงเอาออกตัวแบบต่ำนะ
จักหน่อยก่อนพันอันนี้ก่อน
ป้าไว้ก่อนป้าไว้ก่อนกินเนี่ย
โอ้ยอมันอะไร
สาม
เฮ็ดแปดตอนเฮ็ดเป็นบ่เปีย เฮ็ดบ่เป็นอย่าเฮ็ดนะ
แปดตอนบ่
แปดตอน
อ้าวเป็นแล้วนี่หนึ่งนี่
นั่งเลย
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวไปเลย
บ่เหาะต่ำกว่า
จักเฮ็ดบ่เป็น
เออไปสิบ่ฮอด
แนบตัดเนี่ยบ่เป็น
สองนี่
แนบตัด จัก
เอาแล้ว
เฮ็ดไปถือ มันบ่หอดเด้อเฮ้ย
แปดตอนไม่เบี้ยแปดตอนไม่หาม
สามเออฮอด เพราะมันใกล้พุยนะ
สามสี่
สี่เนาะห้าหกเจ็ดแปด
เฮ็ดตัวใหญ่ตัวน้อยนะพี่น้อง ไปได้ตัวน้อยกันรูปเหรอ นี่กว่า
อ้าวเดี๋ยว ก็แม่นแล้วว่ะเดี๋ยว
เออกับแม่กับแม่
เดี๋ยว
อืม
เห็นเห็นพ่อกับพ่อเนาะ
เออ <laughs> พอกับพอเลยเนาะ สายงัว กินได้สายมันนะค่อยกินอยู่
เอาปั่น
อย่างอื่นเขาบ่กิน
หน้ารถ แปดแล้วแปดตอนแปดแล้ว
มีมีดเบี้ย
ให้เห็ดเป็นตอนน้อยๆนะสิกิน
ก็ห่อมีดแล้วตัวนะโอ้โหไหนดิ้งบ่
ดิ้ง
ตอนนี้กำลังปั่นผูด
ดิ้งดอง
มานางขาวผูดได้เดียวนี่
เดี๋ยวนำมันนำ
อันนี้ก็เป็นทงเลือด
ตุ้มเนี่ยตัวซอยนะ
อันนี้งัวนะ <laughs> มา
มากินเลย
อะไร
มีอย่าชอบเกลือบัว
มือมือ
อยาก
อะไรงัวหลวง
สีมันสีมันมันก็อยากคือกัน เอายังอยาก
แซ่บอยู่
เนี่ย
กำลังนะ
กำลังนะ จีนะ
เอาจีเอาไปล้างก่อนนะ
ข้า
ในคนละอันกับตัวนี้
ข้าย่างใส่อยู่ที่ จะห่อใส่ใส่ห่อนี่เครื่องนึงพวกนี้นะ
กินน้ำกันเด้อบ่ว่าได้ได้แล้วมันหน่อยมันหลายผมว่า
มาโลมันโล
ค่ะ ไปถ่ายคลิป ฝาไทยด้วย อีสีเสีย
บาดยังยิกกูเลย เออ ง่าย
ของอันบ่
อันนี้ก็ออกให้พันเลย
แนวพันหรือสามพัน
เสือแบบนี้บ่
ครับถึง
ของไทยมันน่าเจียมันยาก
เห็นไหมเอาแค่นี้เลย
อ๋อคือ สองส่วนสองตอน
แอมผมไม่
ตากระดูกมันพี่น้อง ก็ตักเผีย
อันนี้ก็ดูคางเด้อ
กระดูกค้างเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ <laughs> ปู คือแห้งลี
น่ามันใจเหรอ
อยู่ ลงทั่วโลกเนาะ
นี่คุณว่า
นี่ แปดปู
งัวน้อยคือบ่ขางใหญ่แฮะบ่เนาะ
งัวงัวพอดีกิน ซื้อไปเลี้ยงกะ งามเด้องัวเรานะในสวน
เนี่ยมันจอยนะ
ข้าวเดียวก็จะมาเนาะนุ่นตุ๋ยจะว่าข้าวเดียวผมโบด
เด้อใส่มันเด้อ
เบียร์เบียร์เอา กินเองไหม
ใส่วะนะ อ๋อ
พวกนี้กินใส่ดิบวันนี้ใส่สุกวันนี้เด้อบ่กินใส่ดิบวันนี้แค่นั้นนะ
ข้างนั้นน่ะ หัวมัน
พวกกินใส่ดิบต่างหาก
จัดการหัว หัวงัว อินน้ำก็มีพี่น้องอันนี้ที่เฮ้ยมันข้างหน้ามันบ่
เชี่ยวไง
ไม่ใช่นี่
เชี่ยวไง
<laughs> เจ้าดิอันนั้นน่ะลืมละ
จ้ะ จัก
นั่นน่ะเรือของหาย
อันนี้นะ
จับไก่กันเนาะ เวลาใจกระโดดนี่เดือนเดียวเลย
ขั้นตอนกระดูกคาง
ยากออกเด้อเนื้อที่มันนี่ก็ยากออกน้ำ
อืม
กระยามันสูดเออไปไว้ออกมาเออไปเออสูดไป
ดีนี่นะแขนสองตัวนะ
ตัวจะให้มันงามตัวเฮ็ดนี่ก็จะเอาเห็ดเนี่ยมันนี่
ตะกันพันเลยเนาะ
อ่าทีมนะปลาจะได้กินยัง
<laughs> ก็พัน
ทางอ่ะ
เลยจะได้เลยเนาะ
กินแก้มกินแก้ม
เสืองามเลยตัวก็สูดอะไรอีก
จับ ตัวนี้ก็ถูกออกเนาะ
ปีกินได้ปูแสบนะ
แล้วแต่
ให้มันหอม อืม
หายไหมผมเคยหาย
หายบ่เป็น ก็เลยเลยหัวแล้วนั้น ข้างนี้ก็โต แปดกล่องสองสี่หกแปด เศษก็กิน เมื่อ
แม่ม้ามาชอบเลยนะ
กระดูกมัน
ทำนี่ก็เราเริ่มใหม่เนาะ
ตอนนี้ยังกระสานนั่นสีละลายพี่น้อง
ตัวนี้มานี่นี่เนาะ
ขูดละพันบาทพอกินอยู่บ่พี่น้องมันหลุดกันว่าสิลายอยู่นะ
โอ้ ป้อนไหนว่าที่เสียนะ
มันกับมุนมันแล้วอ่ะ
เนาะพี่น้อง
เอ้ยฉีดหลายเดี๋ยวอยู่ค่อยมาฉีดหน่อย
อยากสีละลายสีงามๆเนี่ย
โอ้ยังเลย กระดูกกระเดี่ยวยังเบิด
เรากินไม่อยากอยากกินนะมันอยากเงินเหรอ
ไม่ได้กินแล้วเนาะ
มาพี่กินเบียร์พี่
จักมันแหละ
ไปซอยเป็น
เออคนสวย
ผู้ว่า เสียไอ้ป้อนเริ่มมีบ่เพื่อนเอาขึ้นได้
เอาเงินแม่ก็เจาะเลยนะ
เอาเลยมัดเลย
ไปเลยเนี่ยไปยึกยึกยึก
ให้กันมาตัว ว่าสังหารกระดูกกับหัวนะ
อีวินมาไหมค่ะเนี่ยอีวิน มี มอง
ว่าเขาก็ดังมันวันละกี่ดินอ้าวเป็นไงเขาดังไปเบิ่งแม่แล้ว
ปลาท้องยางมาใส่ นั่น พิจารณาสูตรหล่นเมื่อนี่เบิ่งโลด ว่าอ่านใหม่ๆจ้ะ
มือนั้นมันยังทาซะเอง ทาสติ๊กเต็มหน้า
นี่โอ้
เอ้แฟนนี่คือผู้ใดก็ดีแต่อ่านหน้าใหม่หน้าของรุ่นอยู่ว่า
อยู่เดือน
เดี๋ยวเท่านั้น
อ่านแล้วอ่านแล้ว
ฮะ ใส่มันอันนี้ตัด
เป็นผูดเป็นผูด
ก็ตัด
เกี่ยวในทุ่งหนึ่ง
เอาไหม
ว่าน่ะ
เด้อวันเด้อ
เลยไก่
ไอ้นี่
ก็เอาตัวมันลายเด้อ
ทางน่ะจะมาส่งทางน่ะ
เอาตัวมันลายซะ เออเอาทางก็ได้
ทั้งน่ะส่งแล้วทำตะมานบอกข่อยมา
แม่คือเนี่ยใส่น่ะ
หยาดถูดเลยเด้อพี่น้อง
ทุกอย่างเพีย
หยาดถูดเลยเด้อไปเอาก็เอาก่อนเอาท่านเด้อ
เมื่อไหร่แม่ตัวแบงแล้ว การการของคนเฮา
สีจะสดนี่
นี่ทุกอย่างนะ
ยังสิมาแบ่งกันอีกคนละห้าร้อย ละครึ่ง
จัดเลยเลยดูได้
รู้จักนะ
ครับรุนนะ
บอกเอาคือ
ลืมเหรียญมาเลย
เครื่องกระทั่งได้ค่ะ
เอาเลยแม่
เต็มเครื่อง ผ้านะ เรียบร้อยได้พี่น้องยังสองขวดเรียบร้อย ปั่นกันเรียบร้อย เจ้าสักเจ้าสักขีสิเมื่อปั่นแล้วก็จะเอา
แบ่งแล้ว
อีกคนละครึ่ง
แบ่งแล้วแล้วก็แล้ว
เอาคนละห้าร้อยบาท
เออ เจ้า เจ้าพูดได้
ยังสองขวด ก็ตอนไหนเอามาเอาเด้อ
เอาไว้เอาวินหนังมัน
เอานั่งมัน
ยัง
แบ่งครึ่งคนละห้าร้อยพี่น้อง หลังจากพันหนึ่งแล้วก็มาแบ่งครึ่งกันอีก สองขวดสองคนหารกัน คนละห้าร้อย หลายๆเนาะนะจีนนะจนเต็มเต็มกระสาม ให้พี่น้อง พูดหาร้อยไล่บ่ พลังพลัง พลัง พลัง
สิมากินสิมันสิ
พลังกินสิงัวบ่ พลังเอ้ยเอาตัวใดก็ได้น้องสวยนะ
ถ้าหลังนี่บ่หัวยองเด้อขี้
พี่น้อง พี่น้องตอนนี้คลิปกะมาหอเทือนแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้กะว่ามีหยังไร แบบมันหนาวแห้งเนี่ยพี่น้องผมพึ่งทั้งกะซากว่าใหม่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้กะว่ามีหยังไรเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์สองสามคลิปนี้เด้อ ย่านคลิปติดติดลิขสิทธิ์อีเด้อพี่น้องอย่าด่ามากันเด้อ วิธี วิธีปั่นพูดงัวเนาะพี่น้องเนาะ งัวกะงัวเทิก ตัวใหญ่อยู่เนาะพี่น้องปั่นแปดพูดแล้วก็พูดละพันบาทเนาะแปดแปดคนแล้วก็ แปดคนเอาคนหนึ่งแล้วก็ไปห้างกันก็ได้เนาะพี่น้องถ้าเฮาบ่กินถ้าแบบครอบครัวบ่ใหญ่เนาะไปห้างกันคนละห้าร้อยก็ได้เนาะส่วนเจ้าคีบเอาคนละครึ่งก็กับเขาเจ้าสำหรับคลินิกอะบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อว่าสิจุแต่ว่าเขาเจ้าแบบ คั่วแล้วก็ปั่นไผปั่นมันมาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้สองสักครีมผิวดกหนึ่งเก้าให้เด้อซึ่งมื้อนี้เนาะให้แม่ยาเลี้ยงลาบพี่น้องลาบเลือด ถ้าพอกันมาคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ